โอ้โหพี่น้องครับเนื้อดิบๆกับผมซอยจูกับผม
มันมามันมาทางนี้
นี่ของมาอาจารย์ปองกับผม
เพราะว่าเนื้อหานี่ได้
อันนี้คือ
ตับครับตับว่าน
ตับ ใส่ซ้อนซ้อนจานอาจารย์นั้นคุณนะ พี่น้องครับ นี่นะ อืมเอา เอานี่แค่นั้นละ หนึ่งสอง นี่หนึ่งสองอ่ะ จ้า พี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพ้พี่น้องครับตอนรับกันสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพียวเมืองสกลนครครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านหนองคู่อำเภอพะเยินจังหวัดขอนแก่นครับบรรยากาศที่เราเดินทางมาร่วมถ่าย เอ็ม วี เมื่อนี้อาจารย์ป่องหลังจากที่ออกกองแล้วกะเลยนะครับให้นักอาจารย์
ฮะ
อยากกินนั่นเกาะ
ลาบเลือดครับ
เฮ้ยเสร็จดูหรอ
ตรงนี้ครับ
เสียบแต่มาด่าดำจะก็บล่างหนาออกก่อน
ฮะ
เฮ้ย
ออกจังไดมื้อแรงก็ว่าท่าอีกบ่แล้วแล้ว
ผมพนันเดียว
แม่นบ่แล้ว
เอานี่พักกันเลยว่าสมากินก้อยมาถึงเถอะ
แม่ครับหิวข้าว
เสียหรอปุ๊บ พี่น้อง
ครับ
เนี่ยแดงจึ้งคือกับผม
แม่ครับ
โอ้
พักกองก็หิวข้าวเท่านั้นแหล้ว
ครับผมพักกองหิ้วเขา
แม่นครับ
ก็จะเลยสิก้อยในสู้กิน
ครับ
เอามองดูเนี่ยหน้าเป็กกับพี่ที่นี่อือหือ
ฮะอย่าปากอย่าปากห่วย
ฮะ
ข้าว
ข้าว
แม่น
เนื้อนี่บ่ข้าว
นะ
หรือข้าวไปไหน
เฮ้ยข้าวนี่ละ
ข้าวเป็กนี่บ่จัดไปละ
เอ้ยอย่าพากันเลยละ
ครับผม ทักทายพี่น้องครับตอนรับพี่น้องที่เขาชมทุกหม่องทุกบอลเด้อนะครับบรรยากาศที่นะครับ เอฟ ซี ทั้งกำไฟทั้งพิละนะครับมีโอกาสมารวมถ่าย เอ็ม วี เพลงเพลงก็คือซื้อเพลงก็คือในห้างครับ
เงย
เงยหน้าลงโจกจักโบกมันจังสิพอครับผม
เงยหน้า
เอาละเพลงเขาจะเอาแล้ว <laughs> เสียงแง่ๆนะคือเสียงสุรสอาจารย์ปองลงกลบก่อนครับเด้อ
แม่นครับ มันแตกด้วย
นะฮะ อ่ะ เราจะมาดูการปรุงจากเชฟป่องนะครับ บินตรงจากอำเภอศรีวงศ์อุบลราชธานีครับเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลายหาไส้แกงหินกีไทยนักปราชญ์โทราชไปทำงามลำเขี้ยนภาษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์ครับบ้านเกิดอาจารย์ป่องเฮ้า นะครับ แก้วพี่น้องแก้ว นี่เริ่มข้นนะพี่น้องครับนี่คือ เร็วๆนี้นะครับเราจะเปิดร้านลาบนะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับ
ที่อำเภอพังโคนนะครับพี่น้องที่พาไปมาเปิดช่วงค่ำนะอาจารย์ป่องเด้อ
นะครับ
ไม่ได้เปิดกลางวันไม่เปิดเพราะเราต้อง ตัดงานเราจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่าช่วงค่ำว่าง่ายเถอะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ช่วงหัวค่ำครับ
ครับผมตอนนี้กำลังไปเบิ่งพื้นที่ครับกับร้านมหาลาบสายจวด ร้านมหาลาบสายจวดนะครับทั้งอำเภอพังโคนพี่น้องพันพมากะแวะอุ่นอาจารย์ป่องให้พี่น้องเด้อนะครับผมอือหือใส่น้ำปลาครับ นะฮะนี่คือ ดีครับผม
ดีเที่ยง
ครับผมบีแท้ป่ะเนี่ยเออ พี่น้องครับนี่คือบีแท้ครับผมอ่า
ผมไปแล้วครับ
ผมอำลำ อืม แก้วจานแก้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ที่เป็นอ่าที่ คุณแม่เสียงครับ
แม่มณีคุณทวงศ์
เออนะครับอืม เอาใส่อีกจานปองพักนั่น ต้องแล้วนะเออ
อาจารย์ป๋องเฮ้ยเป็นตาแซ่บ
ครับผม
เดี๋ยวน้องใหม่
ก็เป็นเชฟประจำเผาประจำที่เมืองครับผม
เออ โอ้ยก็ย้อนละแม่
อืม
อันน้องใหม่ต้มเฉยแซ่บครับ
ครับแม่ เดี๋ยวเบิ้งครับ อุ้ยสีสันไดก้าน
ยังสีสันบ่พอครับ
อืมจีเอาเลยใส่น้ำตี
เอาอีก
ตัวเพิ่มสีสันมันครับ
จะหน่อยเนาะ
เอาอีกบ่ทันใส่เสีย
อืม ใส่เลือดด้วยพี่น้องต้องการเลือดก็ต้องการเลือดก็แจ้งเชฟปองด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
นะครับผม
คุณต้องคนแบบมักใส่เลือดร้อยเลือดครับ
อืมครับผมตอนนี้กันนิดหน่อยพอดีงานจันปอง อืมเอาน้ำปลาบันนี้พอดีเลยอ้าวนี่แหละ
อุ้ยเป็นตาแซ่บ
อืม สุดยอด อย่างเอ้ยน้ำปลาน้ำปลา อือ พอน้ำลายเฮียเสียบไป
สงสัยหิวข้าวแห้งแล้ว
เดี๋ยวเบิ้งครับ มาครับพี่น้องครับ ผมกำลังตกครับบรรยากาศครับ เป็นไงเฮียซิมดู ผมไปนี่ยัง ยังใส่อีกนั่นละ สุรสใส่ไปสุรส
ได้แล้วครับ
สลายเสียบไหล เอาตาตา
มือทุกวันนะมัน
อืม
ความเชื่อครับแบบความเชื่อ
ครับผมตักเลยครับ นะครับกินครับน้องใหม่พี่น้องนะครับบรรยากาศครับผม ช่วงพักเทศไทยยังพี่น้องเบิ้งครับเดี๋ยวพี่น้องว่าโอ๊ยบัวไทยคลิปแน่ปัจจุบันน่าจะปองเนาะขอกำลังใจพี่น้องกดซีครับอืม นะครับกดซีเพื่อกำลังใจทีมงานครับผม นะครับ ลาบดิบๆอู้ผักไทย พี่น้องครับ แก้วพี่น้องแก้ว
นี่พักบ่ครับ
เรียบร้อยประจันป๋อง
แม่ครับเยี่ยครับเยี่ยดิ
หน้าผากเชฟพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับ อ่ะเราจะยกไปครับผมหาทีมงานครับผม ทักทายทีมงานทุกท่านสวัสดีครับผมโอ้โหสบายดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทีมงานครับผมสวัสดีครับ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 ผมมาครับมากินสมตอนกันมานี่ ครับผม แก้ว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  ครับผม นะฮะ พี่น้องครับโอ้โห มาครับที่งานครับผมสวัสดีท่านนายห้างด้วยครับผม
สวัสดีครับเทียมไหนบ้างครับไอ้
ครับผม เอาแม่เอาแม่
อ่าเดี๋ยวผมเทียมเลย
กันฟัง ซิมพี่น้องมึงดู
ผมเทียมผมเทียมนะ
อื ม
อ
ได้
ร่อย
โอ้โหทักทายน้องจอบครับผมสวัสดีครับเอาปากกาซิมดูครับ
ครับ ฝีฝีมือไอ้ผู้ใดครับ
อย่า อย่าก้มแห้งน้ำลายจะตกใส่ อ่ะนะครับ
โอ้ยบ่บ่คือร้านอื่นเลยว่ะบ่เคยบ่บ่คือกินร้านอื่นเลยครับ
งานมาครับโอ้โหเป็นไง
ครับ ร้านอื่นมันแซ่บไหมร้านนี้บ่แซ่บ
เฮ้ยพี่ไปบอกว่าแสบเด้งเลยแสบครับ
อืม
ยอมรับได้ว่าแสบ
อย่ากัดแขวเบาเด้
เอ้ยอันนี้อันนี้ดี
อืม
แสบอีดีเพราะว่าผมเห็นมันใส่ผงชูรสเป็นซองเลยพอแสบ
อย่าเบาดังหลาย บรรยากาศพี่น้องครับ เข้ามาครับเข้ามา
ร้อยใส่เป็นซองพอแสบเองเลย
มาครับเด้อมาครับเด้อ
แก้วผมไม่ใช่หรอ
พี่น้องครับเบิ้งครับ
เอาไปใส่หลายหรอกเพราะว่ากินเนี่ยน้ำแก๊บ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 
พี่น้องครับมาครับผม ขอนหอนครับผม
เดี๋ยวมันฮ้อน
มามาทีมงานมาเด้อมาเด้อ
ในเวลาสิ่งไอ้พวกอาจไปตีกองในน้ำเลย ในน้ำแล้วกองจะลงไปนางกินพวกไอ้ ต้องของทุกคนแต่ไปไปหลอกใส่น้ำ
คุณหลอดครับ
ประเด็นโยกกองกันมากองเขาไอ้ปลาไอ้ผู้กองกัน โอ้ยไปใส่
มันเผามันถูกครับ
อืม
ว่าดีร้านมันเผา มันมาก่อนกันนี่มึง
เจ๋วครับเจ๋วเจ๋ว มาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับผมบรรยากาศแบบ ฝนตกพักก่อนครับผม โอ้โห พี่น้องครับเนื้อดิบดิบกับผมซอยจูกับผม
มันมามันมาทาง
นี่ของมาอาจารย์ปองกับผม นี่คือ
ตับครับตับว่าน
ตับ ใส่ซ้อนนั่นซ้อนจานนั่นจะปานนั้นคุณนะ พี่น้องครับ นี่นะ หักหลายแก้ว เนื้อได้บาทเนี่ยบาทมาเนื้อเนี่ย
เนี่ยลองชิมมันก่อนครับ
ฮะ อืม อุ้ย ใส่มือที่เรา
เป็นมือนะครับเนี่ย
อืมเอา เอานี่แค่นั้นละ หนึ่งสอง นี่หนึ่งสองอ่ะ แก้ว